คนที่คิดมากก็ยากที่จะมีความสุขได้นะครับ ถ้าเขาไม่อยู่ต่อไป ถ้าเกิดเงินหมดแล้วจะทำไง หรือถ้ามันขายไม่ได้ล่ะ ถ้าเขาไม่ตกลงมา หรือถ้ารักษาไม่หายมันก็ต้องตายแน่ๆ บางทีเรื่องมีอยู่หนึ่ง แต่บางคนคิดล่วงหน้าไปถึง10ครับ อย่าโอดีความทุกข์ของอนาคต มาทำให้ปัจจุบันเราหมดความสุขเลยครับ บางคนบ่นกับเพื่อนกลุ้มใจจัง ถ้าลูกเกิดสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ ไม่รู้ชีวิตเขาจะไปต่อยังไง ใช่เขาเข้ามหาวิทยาลัยเปิดเอกชนหรือจะส่งไปนอกดี ทุกวันนี้ยังคิดไม่ได้ นั่งกลุ้มใจอยู่ทุกวัน เพื่อนก็ถามว่าทำไมไม่ลองถามลูกดูล่ะ ก็เคยลองถามแล้วแต่เขาก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ลูกเรียนอยู่ชั้นไหนแล้ว เนี่ยกำลังจะขึ้นอนุบาล3แล้ว อุตส่าห์กลุ้มใจล่วงหน้าสักขนาดนี้ จะได้อยู่ถึงวันที่ลูกเข้ามหาวิทยาลัยไหมล่ะครับ วางแผนคิดล่วงหน้านั้นทำได้ แต่ไม่ใช่เอาความสุขปัจจุบันเป็นตัวประกันของอนาคต ด้วยการคิดมากครับ วิธีการแก้ง่ายๆก็คือให้อยู่กับปัจจุบัน ลองถามตัวเองสิครับว่าวันนี้ตอนนี้เรามีความทุกข์อะไรมากมายไหม ถ้าตอบว่าไม่ ผมว่าแค่ไม่ทุกข์มันก็สุขแล้วล่ะครับ ให้ยิ้มออกมาบ้าง อย่าไปคิดมาก แล้วบางคนบอกว่าเกิดถ้าพรุ่งนี้เขาไม่มา เกิดมันขายไม่ได้ เกิดเขาไม่ช่วยล่ะ จะให้ทำยังไง ถ้าคิดออกก็คิดเตรียมการไว้ครับ แผน2แผน3ก็ว่ากันไป แต่ถ้ายังคิดไม่ออกบอกไม่ได้ ให้หยุดคิด แล้วบอกกับตัวเองว่าถ้าไม่ได้ค่อยว่ากันใหม่ แล้วพรุ่งนี้มักจะมีคำตอบดีๆให้เสมอ และอีกอย่างหนึ่งบ่อยครั้ง เมื่อถึงเวลาจริงๆ สิ่งที่เรากังวลไว้ล่วงหน้ามักจะไม่เกิดขึ้นครับ เด็กบางคนทำผิดหนีออกจากบ้าน เพราะว่ากลัวพ่อแม่ดุด่า แต่พอเจอพ่อแม่ พ่อแม่กลับมาสวมกอดแล้วก็ให้อภัย หลงคิดหลงกลัวแทบตาย สุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขากลัวเลยครับ บางคนก็คิดมากด้วยการเสียดายอดีตที่มันผ่านไปแล้ว ไม่น่าจะพูดออกไป ไม่น่าจะทำ ไม่น่าใช้อารมณ์ ไม่น่าตัดสินใจอะไรผิดๆไป แล้วก็มานั่งเสียใจกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว คิดทีไรก็เจ็บปวดใจทุกที เหมือนกับเอามีดเล่มเก่า กลับมาทิ่มแทงตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่างนี้จะไปมีความสุขได้ยังไงล่ะครับ ขับรถน่ะเขาให้มองไปข้างหน้า ห้ามมัวแต่มองกระจกหลัง จะขับต่อไปไม่ได้ ชีวิตคนเราต้องเดินไปข้างหน้า เพราะเท้าคนเราเขาไม่ได้ออกแบบมาไว้ให้เดินถอยหลังครับ คนเราไม่อาจจะบังคับควบคุมทุกสิ่งรอบกายได้ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ก็คือ ความคิดที่คุณมี จงใช้ความคิดเป็นเหมือนกับมีดที่ถากถางเส้นทางไปสู่เป้าหมายให้ได้ในที่สุด ไม่ใช่นำมันมาเป็นอาวุธที่คอยจ้องทำร้ายจิตใจของตัวเองครับ